สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปาล์มนะคะในปาล์มปาล์มเวลีอีกแล้ว พบกับปาล์มนะคะในช่วง รีวิว by ปาล์มค่ะ วันนี้นะคะปาล์มก็จะมารีวิวสกุชี่แยมโร AOYAMA นะคะ นี่แยมโร AOYAMA ซึ่งของปาล์มนะคะปาล์มได้มาเป็นไส้ช็อกโกแลตค่ะ นี่ค่ะก็คือแพ็กเกจด้านหน้าจะเขียนตรงนี้นะคะว่า AOYAMA นี่นะคะคือแพ็กเกจด้านหลังซึ่งปาล์มแงะแพ็กเกจตรงนี้ไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ จะเขียนว่า Bloom นี่ค่ะคือรูปแบบแพ็กเกจเลยค่ะ ของปาล์มก็ยับหน่อยๆแล้วนะคะ เพราะปาล์มเล่นค่ะ ก็มาดูตัวข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะแพ็กเกจ นี่นะคะก็คือตัวสกุชชี่ค่ะ แยมโรโอยาม่านะคะ เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะของปาล์ม ตัวนี้นะคะก็จะมีสายค่ะ ด้านบนนะคะก็จะโรยไอซิ่งสีขาวค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง ไส้นะคะก็จะเป็นไส้ช็อกโกแลตค่ะ ด้านนอกรอบๆนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะติดกาวไว้นะคะ มาดูความ slow กันเลยค่ะ slow มาก อันนี้นะคะไม่ค่อยแลนะคะ น่าจะเป็นรุ่นใหม่ ถ้าจะเป็นรุ่นเก่าน่าจะ slow มากนะคะ นี่นะคะจะเป็นด้านหลังค่ะ นี่นะคะเราลองมาบีบในแพ็กเกจกันเลยค่ะ ก็จะ slow นิดเดียวนะคะ นี่นะคะจะเป็นด้านหลังค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ปาล์มด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของปาล์ม บ๊ายบาย